56,116 อันนี้คือไมล์คันนี้ราคาอยู่ที่ 967,000 บาทเท่านั้น ป้ายแดงเนี่ย 2,070,000 บาท สวัสดีครับ ผมดอนนะครับจากดีพรรณรัตน์ 1999 นี่คือ Mercedes-Benz นะครับ GLA Class นะครับ แล้วก็รุ่น Urban นะครับ เครื่อง 1.6 เบนซิน ปี 2020 แล้วก็เกียร์ออโต้ ใครๆก็รู้ รายละเอียดจะเยอะหน่อยนะครับสำหรับคันนี้ใครที่ไม่มีเวลาดูหรือดูครึ่งๆกลางๆ แล้วตัดสินใจเนี่ย ผมยังไม่แนะนำไปถึงบ้านเลิกงานก่อน แล้วตั้งใจดูสำหรับใครที่ตัดสินใจอยากจะซื้อ GLA คันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกเขาก่อนนะครับ ไฟหน้าทั้งสองข้างเนี่ยนะครับ รายละเอียดด้านในนะครับ โคมด้านนอกไม่มีตำหนิเลย แล้วก็กระจังหน้าโลโก้ต่างๆเนี่ยไม่มีตำหนิไม่มีแตกหักเลยสักนิดเดียวยังเงาวิ้งอยู่เลยนะ
Wow.
ไฟอีกด้านหนึ่งก็ไม่มีแตกหักไม่มีตำหนิเลย คือที่ผมต้องเน้นย้ำมากช้าๆเนี่ยเพราะว่าไฟเนี่ยดวงหนึ่งเนี่ยหลายคนโดนมาไปเปลี่ยนเนี่ยแพงมากนะครับ บางคนไม่ค่อยสังเกตก่อนจะซื้อรถแต่อันนี้ผมดูให้แล้ว คุณไม่ต้องยุ่งอะไรทั้งสิ้นไม่มีตำหนินะครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ พร้อมกับที่ครอบไฟตัดหมอกไม่มีตำหนิเลย รังผึ้งพลาสติกด้านล่างเนี่ยสีดำเนี่ยไม่มีตำหนิแล้วก็ยังมีความดำอยู่ แล้วสุดท้ายนี้นะครับ จะเป็นตัวสำหรับลากจูงรถเวลารถมีปัญหา ไม่เคยใช้งานแล้วก็เป็นฝาเดิมๆของเขานะครับ ไฟตัดหมอกอีกด้านก็ใสกิ๊งไม่มีแมลงตายด้านในที่ข้อไฟตัดหมอกอยู่ครบหมด แล้วก็รถคันนี้ไม่เคยถูกแกะมาทำสีเลย จะสังเกตว่าช่องไฟเนี่ยตรงเป๊ะเลยนะฮะผมได้ทริคความรู้มาอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับใครที่เห็นว่าช่องไฟมันเผยอขึ้นมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกชน แต่ว่าถูกแกะไปเก็บงานใหม่สำหรับใครที่มีประกันนะครับเขาอาจจะเสียดายประกันเขานะครับไม่ได้ถูกชนเสมอไป แต่คันนี้ไม่มีแกะเลย มากันต่อพลาสติกสีดำสภาพยังดีมากจนถึงด้านหลังเลยล้อแม็กอันนี้เป็นล้อแม็กของรุ่นของเขารุ่น Urban เลยนะครับเป็นล้อแม็ก5ก้านนะอลลอยสเปคเดิมๆนะครับ กระจกเนี่ย ไม่มีเบียดจนแตกหัก ไม่มีแตกลายงา ตรงนี้ไม่มีซีดเลยเนี่ยผมชอบมาก คือถ้าซีดเมื่อไหร่เนี่ยหมดความสวยงามเลย นี่ครับด้านข้างนะถึงตรงนี้เลยนะ ยังสวยอยู่เลยนะครับ เนี่ยยังสวยอยู่เลย ดำเมี่ยมนะฮะสำหรับด้านหลังก็เหมือนกันไฟท้ายทั้งคู่เนี่ยใสกิ้งแดงก่ำไม่มีแตกหักไม่มีแรงตายด้านใน รถคันนี้อยู่ในบ้านตลอดไม่ได้วิ่งต่างจังหวัดรู้ไหมไมล์เท่าไหร่ไมล์แค่ 50,000 เท่านั้นเองนะครับไม่เชื่อ กู inspection มาบริษัทอีกบริษัทหนึ่งที่เพิ่งเสนอผมมา Teacher นะครับบริษัทตรวจรถนะครับมาได้เลยนะฮะโลโก้ GLA 200 โลโก้ Benz อยู่ครบหมดเลยนะครับแล้วก็โครเมียมตรงนี้เงาวิ้งแม้กระทั่งรอยขนแมวก็ไม่มีนะ
Wow.
แล้วก็มาพลาสติกดำๆตรงนี้นะครับ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีความสกปรกชิ้นท่อคู่เนี่ยกับด้านล่างเนี่ยสภาพสะอาดมากนะ ก็นี่แหละคือรถที่ลูกค้าผ่อนไม่ไหวนะครับเขาไม่ได้อยากขายเขามีปัญหาเขาเลยจำเป็นจะต้องปล่อยรถคันนี้นะครับ ขออนุญาตให้ดูหน่อยนะครับรอยอาร์ค cover พลาสติกตรงนี้ยังอยู่ครบหมดขออนุญาตพูดภาษาบ้านๆเลยนะแล้วก็พลาสติกดำๆไม่มีแตกหักรถไม่มีชนหนักรับประกันเลยนะฮะแล้วรถดูแลจากศูนย์บริการ Mercedes-Benz ตลอดนะครับไม่เชื่อถามเจ้าของเก่าได้สภาพดีมากรอยอาร์คอยู่ครบหมดเลยนะครับ คันนี้เนี่ยกระเป๋าเดินทางเนี่ยแทบจะไม่ได้ใส่เลยนะดูตรงนี้ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีความเก่าเลยนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้ ไม่อยากจะพูดอย่างนี้เลยแต่ผมอยากให้หลายคนที่กำลังมองหารถเบนซ์นะครับที่คิดว่ากำลังลังเลระหว่างมือ2กับป้ายแดงดีนะฮะ มาเอาคันนี้ดีกว่าปี 2020 นะครับแล้วลูกค้ารักษามาก คุณซื้อกับที่อื่นคุณก็ไม่รู้ใช่ไหมว่า คนที่มาขายนี่เป็นใครแต่ผมรู้จักกันสามารถโทรหาพี่สุพันธ์ได้เลยที่ 0815198985 พี่สุพันธ์ดีพนรัตน์ 1999 คลิปนี้อาจจะดูจริงจังดูเก่งหน่อยเพราะผมอยากให้ออกมาดีที่สุดขออนุญาตอันนี้กดตรงนี้นะครับ คุณสามารถหยุดได้กลางคันเพราะเป็นระบบของเขานะครับ สำหรับด้านล่างเนี่ยไฟต่างๆเนี่ยนะฮะยังใสกิ้งอยู่เลยนะไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ คันนี้เนี่ยผมจะเก็บให้หมดเลยนะหรือใครไม่สะดวกกดรีโมทก็กดตรงนี้ได้ช่องไฟตรงเป๊ะหมดเลยนะครับแล้วก็พลาสติกสีดำเนี่ยยังอยู่ครบหมดเลยนะครับรถคันนี้ไม่ได้ผ่านการตกแต่งมานะสิ่งที่ผมชอบในตัวคันนี้ ไม่ใช่ว่า ฟังก์ชันต่างๆแต่ผมชอบความเดิมของเขาชอบการขับขี่ของเขาที่เวลาเข้าเมืองเนี่ยถอยจอดง่ายนะฮะกล้องหลังมีให้แล้วชัดเจนด้วยนะครับระบบเตือนเวลาเราเริ่มที่จะง่วงอ่ะ แล้วเราจะเอนเนี่ยเขาจะเขย่าตัวเรานะฮะมีเตือนขึ้นมาว่าเฮ้ย คุณเริ่มไม่ได้แล้วนะระบบนี้คุณอาจจะมองว่าธรรมดาไปแต่ผมรู้สึกว่าสำคัญสำหรับใครที่คิดจะเดินทางไกลหรือแค่เดินทางในเมืองเนี่ยแต่นอนดึกออกเช้าเนี่ยก็สำคัญแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อช่องไฟตรงเป๊ะนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะฮะโครเมียมเสาเนี่ย2อันเนี่ยสภาพดีมากนะครับ แล้วก็กระจกตรงนี้ไม่มีเบียดเสาเลยนะ เดิมๆหมดเลยนะครับ โอเคนะแล้วก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่หรอกภาษีต่อให้แล้ว68นะครับเดี๋ยวเราย้ายไปดูข้างในกันดีกว่า อันนี้เนี่ยเป็น Push Start นะครับ สิ่งพวกเห็นปุ่มพวกนี้ไหมปุ่มพวกนี้หลายคันเนี่ยจะลอกรูปจะลอกแต่อันนี้ไม่มีลอกเลยนะเจ้าของรักษาดีมาก อันนี้คือปรับเบาะไฟฟ้านะครับปุ่มต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะไม่มีลอกหนังไม่มีขาดเลยเห็นไหมใครที่ไม่สะดวกเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทหรือว่าไปกดตรงนู้นสามารถกดตรงนี้เปิดได้เลยนะฮะ กดตรงนี้เปิดได้แล้วก็ลำโพงนะไม่มีทะลุนะตรงนี้ไฟหลอดเดิมนะทุกอย่างเดิมหมดแม้กระทั่ง cover ของ Mercedes-Benz ยังคงอยู่ พลาสติกตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับพลาสติก มันอยู่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่มันไม่มีรอยมันไม่มีฝุ่นนี่คือสิ่งสำคัญมากๆนะฮะโอเคมาดูพวงมาลัยกันนิดนึงพวงมาลัยเนี่ยไม่มีตำหนิเลยนะรอบอันไม่มีตำหนิแล้วก็ปุ่มฟังก์ชันอยู่ครบหมดเลยรูปไม่มีลอกนะฮะ หายากมากนะปกติเนี่ย เขาจะลอกเพราะอย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วว่าเบนซ์รุ่นเก่าขับดีกว่าพลาสติกดีกว่าแต่พวกนี้พลาสติกจะถลอกปอกเปิกง่ายนะฮะแต่อันนี้คือเขาใช้มาดีมากนะครับ เนี่ย ช่องแอร์ก็คือมีความแบบมีความ modern รู้เลยว่าเป็นเบนซ์ Mercedes-Benz ตัวใหม่นะครับขออนุญาตปิดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเคนะครับแล้วก็มาดู Paddle Shift ตรงนี้ นะครับ Paddle Shift แล้วก็จะมีพวก Cruise Control นะครับ แล้วก็จะมีพวก เวลาถ้าพูดภาษาไทยปกติก็คือเวลาฝนตกเนี่ย อันนี้หลายๆคนมีแล้วแต่ผมก็แค่พูดไว้นะก็คือ ระบบก็จะปัดเป็นปกติรถของน้องพันธุ์ก็มีอยู่แล้วนะครับก็พูดให้มันแบบให้มันรู้ว่าออปชั่นเยอะแล้วกันนะฮะแล้วสุดท้ายนี้ก็จะเป็นเรื่องไมล์ 56,116 อันนี้คือไมล์นะครับโอเคนะทุกคนแล้วก็อย่ามองข้ามพวกอันนี้เพราะว่าหลายๆคนเนี่ย มักจะได้รับการชำรุดนะซึ่ง ผมก็รู้สึกว่าอยากให้พวกคุณดูว่า ทุกอย่างเนี่ยนะข้างในเนี่ยปกตินะครับไม่มีแตกเลยนะกระจกด้านในนะครับ จะมีแค่ฝาตรงนี้ที่แตกหักนะฮะ แต่กระจกด้านในไม่มีแตกนะครับโอเคนะ แล้วก็พวกระบบไฟด้านบนนะครับที่ใส่แว่นต่างๆใช้ได้หมดนะครับ อันนี้คือระบบเรดิโอเครื่องเสียงนะครับเราสามารถปรับจากตรงนี้ก็ได้นะพันเนี่ย ปรับจากตรงนี้ก็ได้ คันนี้ สามารถบลูทูธได้ไม่พอเนี่ย ใครที่เป็นพวกสาย Apple CarPlay เนี่ยก็สามารถใช้งานเขาได้นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นพวกอินเทอร์เน็ต Android Apple CarPlay อย่างที่บอกนะครับ ก็ระบบต่างๆตรงนี้ก็จะอยู่ในฟังก์ชันตรงนี้แต่ฟังก์ชันที่ผมประทับใจแล้วก็เมื่อกี้ตอนพี่อยู่ในรถอะนานๆอะพี่ดูไอ้พวกนี้อยู่ไหม เนี่ย ขอมาโหมดนี้ก่อนเลย อันนี้ผมไปเล่นมานะครับ อย่างอันแรกนี่ก็คือ เป็นโหมดของเครื่อง นะครับ อย่างตรงนี้เราสามารถปรับได้ว่าพันอยากจะขับแบบไหน ขับแบบสบายๆ ขับแบบโหมดสปอร์ต อันนี้จะเป็น manual ระบบ manual แล้วก็จะเป็น eco ประหยัดที่สุด ต่อไปเป็นพวงมาลัยนะ ก็อยากได้พวงมาลัยแบบระบบสปอร์ตหรือ comfort ก็เลือกเอา แต่ผมขอเป็น comfort เหมือนเดิม แล้วก็อันนี้นะก็คือเวลาจอดรถเครื่องดับตรงไฟแดง พอจะออกตัวไปแล้วก็สตาร์ทขึ้นมาอีกครั้ง ก็เลือกเอาว่าอยากจะเปิดหรือปิด ผมขอปิดไว้แล้วกัน อย่างที่เจ้าของเดิมเขาปิดไว้นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นระบบไฟต่างๆนะ จะเป็น interior exterior exterior ก็คือพวกด้านนอกนะครับ แล้วก็จะกำหนดได้ว่าอยากให้ไฟติดเนี่ย อย่างตอนกลางคืนเนี่ยบางครั้งเราจำเป็นนะ ก็อยากให้มันไฟติดเนี่ยกี่วินาทีดีก็สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยนะนี่ หรือว่าจะไม่ให้มีเลยก็ได้ แต่ผมขอไว้สัก 15 แล้วกันนะครับ แล้วก็ไฟในห้องโดยสารเนี่ยพันสามารถเลือกสีได้นะเว้ย ผมเลือกสีม่วงไว้นะครับ
Wow.
แล้วก็อยากให้มันติดยังไงดีอย่างเงี้ยโทนสีแจ๊สแค่ไหน ผมก็เอาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Welcome Light นะครับ ก็เมื่อกี้ผมเป็นคน นี่เองนะฮะเราก็จะกดเปิดไว้นะฮะ ก็อย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็สำหรับใครที่กังวลว่า เวลาลมเนี่ยยางเนี่ยใกล้จะแบนใช่ไหมต้องควรเติมลมได้หรือยังเนี่ยเขาก็จะมีระบบเตือนขึ้นมาตรงหน้าจอนะครับ ตรงนี้เลย ก็ มาดูรายละเอียดต่อกันแล้วกัน สำหรับใครที่อยากรู้เรื่องเอกสารมีอะไรบ้างนะฮะ สำหรับคนที่ ไม่เจอผมแล้วซื้อรถไปแล้วไม่ได้กลับมาอาจจะอยู่ไกล อันนี้คือคู่มือที่ผมคัดออกมาให้ดู อันนี้สำคัญมากนะฮะก็คือจะบอกระบบต่างๆนะครับ จะอยู่ในนี้ แล้วก็บุ๊กต่างๆ ก็จะอยู่ในนี้ แต่ไม่สำคัญเท่าอันนี้ อันนี้มันจะบอกว่าตำแหน่งไหนใช้ทำอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บไว้ให้ในนี้นะครับ ผมชอบนะที่รถยังสะอาดอยู่นะฮะ โอเค ตัวอักษรอยู่ครบหมดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่จุดบุหรี่นะครับ แล้วก็ที่เขี่ยบุหรี่นะ อันนี้ก็ที่วางแก้วนะ อันนี้ก็สอนไปแล้วปรับมีเดียปรับอะไรต่างๆนะฮะ แล้วก็อันนี้วางของ แล้วก็ตรงนี้ที่เท้าแขนนะครับ เวลาเราขับอย่างเงี้ย นะฮะ แล้วก็เปิดมาตรงนี้ อันนี้เนี่ยลูกค้าซื้อมาใส่เพิ่มนะครับ ที่จริงเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ด้านล่างเนี่ยสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ชาร์จแบตได้ โอเคนะ แล้วก็มาดูเบาะ เบาะเนี่ยคนนั่งข้างเนี่ยไม่มีขาด ปีกไม่ล้มเบาะอันที่ผมนั่งก็เหมือนกันไม่มีขาดปีกไม่ล้มนะครับ แล้วก็ Airbag เนี่ยมี 1 2 3 4 นะครับ ด้านหน้าแล้วก็มีด้านหลังอีก2นะครับ ก็คือ safe รอบคันเลยนะ Airbag ถือว่ารอบคันเลย แล้วก็ด้านบน ยังตึงเป๊ะอยู่เลย ที่ต้องให้ดูทุกอย่างเนี่ยจะเป็นการยืนยันว่าคุณได้รับรถไปในสภาพที่ดีมากนะฮะโอเคครับ แล้วก็ระบบ Assistant ต่างๆเนี่ยผมปรับมาให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วถ้าใครชอบใช้โทรศัพท์ในรถนะครับ ดูนิดนึงคุณสามารถใช้ตรงนี้ได้นะครับ โหมดอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ทุกคนใช้เป็นหมดแล้วแน่นอนนะฮะนี่ใช้เป็นหมดแล้ว โอเคนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังต่อสำหรับด้านหลังเนี่ยเบาะตรงนี้นะครับไม่เคยมีคนนั่ง เพราะว่าลูกค้าของผมเนี่ยไม่มีลูกนะครับ เป็นสองสามีภรรยานะครับที่เอามาขายด้วยเศรษฐกิจแหละ อันนี้ตาข่ายยังแน่นปังอยู่เลยนะคะอันนี้ก็ที่ใส่แก้วข้างในยังไม่มีหัก แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันสำหรับเบาะที่น้องพันนั่งเมื่อกี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยใครที่มีลูกน้อยนะครับ สามารถใส่เบาะเด็กได้นะฮะแล้วก็แผงประตูนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สภาพดีมากนะ นิดเดียว หลาย ๆ คนลืมเบนซ์ส่วนใหญ่เนี่ยสามารถจะกดฝาถังน้ำมันใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปกดด้านใน โอเคนะ มาดูแผงประตูกัน ด้านนี้ใหม่กิฟเหมือนกันนะครับลำโพงไม่มีแตกทะลุนะครับ อันนี้สวยอยู่เลย ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ปุ่มตรงเนี้ย ฝั่งเบาะหลังฝั่งคนขับอ่ะ มันจะมีตำหนิหน่อยนะ เดี๋ยวผมพามาดูก่อนนิดเดียว อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ตรงนี้นะฮะ100%นะครับ ไม่มีตำหนิ ไม่มีคราบขี้ดินใด ๆ ทั้งสิ้น แล้วก็ตรงนี้ cover ยังอยู่อยู่เลย สุดท้ายเราจะไปดูห้องเครื่องกัน แล้วก็อันนี้คือกุญแจของเขานะครับ ถ้ามีอีกดอกหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะถามเจ้าของไปว่ามีอีกดอกไหม ถ้ามีอีกดอกก็เอาไปด้วยอีกดอกนะ โอเคนะครับ อันนี้คือเครื่อง 1.6 เบนซินไม่ใช่ดีเซล ฝาสวยมากไม่ได้ลงน้ำยาที่ผมไม่กล้าลูบไปเลยเนี่ยเพราะมันร้อนนะ เมื่อกี้เราสตาร์ทเครื่องไว้นาน สภาพฝาใหม่เอี่ยมเหมือนออกศูนย์ป้ายแดงมาเลยนะครับ มาดูจุดพลาสติกต่างๆนะ เดิมหมดเลย เดิมแม้กระทั่งพวกน็อตพวกนี้ไม่มีขยับเลย นี่คือตัวอย่างน็อตไม่มีขยับนะครับ สติกเกอร์เดิมๆอยู่ครบหมด แล้วก็รอยอาร์คนะฮะ รอยอาร์คสวยมากนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็พลาสติกตรงนี้เหมือนกันไม่มีแตกหักเลย สวยมาก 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 ผมใช้เวลาศึกษาข้อมูลคันนี้นะครับ จนเหงื่อแตกอ่ะเกือบจะครึ่งวันอ่ะแล้วรีบไปตามน้องพันธุ์มา แล้วคุณอาจจะเห็นว่าผมจริงจังมากกับการพูดคันนี้เพราะผมรู้สึกว่า เวลาที่ได้รถสวยๆมารถเบนซ์สวยๆเนี่ยมันจะอินกับเรามาก เราก็อยากให้ลูกค้าเราที่ตามเราอยู่ได้ใช้ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะเงินไม่ถึงนะ เพราะคันนี้ราคาอยู่ที่ 967,000 บาทเท่านั้น ป้ายแดงเนี่ย 2,070,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มจำนวนนะขอแค่เครดิตดีๆ มีเครดิตให้เขาหน่อยนะผ่อนเดือนละ 19,113 บาทคูณ 72 งวดนะครับ เงินเดือนก็ควรจะเยอะหน่อย หรือว่าควรช่วยกันผ่อน 2 คนนะครับ แล้วก็รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ก็คือ จากศูนย์มาเนี่ย นะครับ ใช้ไปได้สักพักนะฮะเศรษฐกิจไม่ดีก็เอามาขายประมาณนี้นะครับ ก็อย่างนี้แหละนะ อย่างน้อยก็ถือว่าเขารู้ตัวก่อน ปรับตัวได้ก่อนนะครับ ก็ใครที่มีเงินตอนนี้เป็นรถในฝันนะครับ ก็ลองมาดูกัน ส่วนถ้าใครมีรถแล้วก็มีส่วนหนึ่งมีเงินอยู่ส่วนหนึ่งก็สามารถเอามารวบรวมมาได้ อาจจะเอารถมาเทิร์นคันนี้เพิ่มเงินเข้ามาอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหา นะฮะแล้วก็สิ่งที่คุณต้องรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า สำหรับใครที่เอาคันนี้ไปใช้เนี่ย ผมก็ อยากให้คุณได้แวะเวียนมาหาผมบ้าง เมื่อก่อนขอเดือนละครั้ง ไม่ค่อยมากัน 2 เดือนครั้งก็ได้ เพราะว่าเราฟรีค่าแรงนะครับ เราอยากจะเปิดเช็คให้คุณดูว่า ยกขึ้นหอยเอาว่าข้างล่างเป็นยังไงช่วงล่างมีอะไรต้องทำไหมมีอะไรทำโดยที่ผมทำให้เลยไม่เสียตังค์เลยไหมนะครับ เกียร์เครื่องเป็นยังไงบ้างให้ป๋าลมช่างใหญ่ผมลองขับหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าผมพูดไปเยอะมากสำหรับคันนี้ แล้วก็ ฟังไว้นะครับคันนี้รับประกันไม่มีชนหนัก นะฮะ มาดูมาเอากันไปนะ อยากให้คุณได้มากโทรหาพี่พันธ์โดยตรง 0815198985 พี่พันธ์ดีพนรัตน์ 1999 0813142568 เคมอนรัตน์ Line ID @WGY0880D อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook D เว้นวรรคพันรัตน์นะครับ มาลองขับนะ ต้องลองขับที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT อยากให้ได้ลองแล้วก็ตัดสินใจนะครับ ถ้าชอบก็จัดเลย แต่ถ้ามาชอบเพราะผม หรือชอบเพราะคนที่พามาเชียร์เนี่ย อย่านะครับ คุณต้องมาลองแล้วชอบไหม แต่ผมรับประกันว่าคุณจะไม่ผิดหวังกับคันนี้ นี่คือที่สุดนะครับ ไหนๆเราแม่งอายุจะ100 ปีกันแล้ว บางคนแม่ง 95 แล้วนะครับ ยังไม่มีโอกาสได้ขับรถที่ตัวเองอยากขับเลยนะครับ ยังไม่มีโอกาสแต่ว่าดันไปซื้อให้ลูกให้หลาน ถึงเวลาของคุณแล้ว ใครจะไปรู้ว่าเราจะอยู่ ในโลกนี้ได้อีกนานแค่ไหนนะฮะได้เวลาให้รางวัลตัวเองแล้ว วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ